กฎ ยี่สิบสอง ข้อในการก้าวไปข้างหน้า หนึ่ง ความเป็นส่วนตัวคือพลังพิเศษของคุณ สิ่งที่คนอื่นไม่รู้ก็ทำลายไม่ได้ เก็บชีวิตของคุณไว้ใกล้ตัว ผู้คนเติบโตจากเรื่องดราม่าเท่านั้น ข้อที่สอง ความเหงาเป็นส่วนหนึ่งของการเดินทาง ยอมรับมันเสีย มันคือศิลปะรูปแบบหนึ่งในตัวของมันเอง ข้อสาม จำไว้ว่าทุกอย่างเกิดขึ้นเป็นเพียงสิ่งชั่วคราว ชีวิตนั้นผ่านไปอย่างรวดเร็ว ดังนั้นจงมีสติและถ่อมตัว ข้อที่สี่ ทุกคนที่คุณคบกำลังต่อสู้กับสิ่งที่คุณไม่รู้เลย จงใจดี มันไม่ได้เสียค่าใช้จ่ายใดๆทั้งนั้น ข้อที่ห้า คู่ของคุณสะท้อนตัวคุณ เลือกอย่างชาญฉลาด แสวงหาคุณค่าของเธออย่างขยันขันแข็ง เช่นเดียวกับรูปลักษณ์ของเธอ ข้อที่หก สุขภาพจิตของคุณสำคัญกว่าความรู้สึกของทุกคน เห็นแก่ตัวสักหน่อยเป็นสิ่งที่สำคัญ ข้อที่เจ็ด คุณไม่ต้องการเวลาเพิ่ม คุณต้องการสิ่งรบกวนน้อยลง สมาธิคือกุญแจสู่ความสำเร็จของคุณ ข้อที่แปด รักษาเวลาของคุณให้ดี ไม่ใช่ทุกคนที่จะสมควรได้รับเวลานั้น ข้อเก้า อยู่ท่ามกลางคนที่เห็นคุณค่าในตัวคุณอย่างแท้จริง คุณไม่ควรร้องขอความเคารพและการชื่นชม ข้อที่สิบ การรักตัวเองไม่ใช่เรื่องเห็นแก่ตัว แต่เป็นสิ่งที่จะมีความจำเป็น ข้อที่สิบเอ็ด ให้คุณค่ากับทุกคนที่ทำให้คุณรู้สึกเบาสบาย พวกเขาเป็นอัญมณีที่หายากในโลกใบนี้ ข้อสิบสอง เลือกกลุ่มของคุณอย่างระมัดระวัง คนดีๆจะยกระดับของคุณขึ้น พวกคนไม่ดีก็จะฉุดรั้งคุณ ข้อสิบสาม ความสงบในใจนั้นมีค่ายิ่ง จงปกป้องมันไว้ให้ได้ ไม่ว่าต้องแลกด้วยอะไรก็ตาม ข้อสิบสี่ หยุดไล่ตามความรัก ใช้ชีวิตของคุณให้เต็มที่ คนดีๆจะเข้ามาเอง ข้อสิบห้า มองหาคนที่เป็นแบบอย่างของการเติบโตไปด้วยกัน ยกระดับกันและกันให้สูงขึ้น ข้อสิบหก อย่าเสียใจแค่เรียนรู้บทเรียนก็พอ ปัดฝุ่นออกจากตัวแล้วก็ด้าวก้าวเดินต่อไป ข้อสิบแปด อย่ายอมแพ้ ทุกคนต้องเจอกับช่วงเวลาที่ยากลำบาก ลุกขึ้นมาและก้าวต่อไป ข้อสิบเก้า ถ้าคุณรู้สึกหมดแรง ให้ถอยออกมาสักก้าวเพื่อชาร์จพลังใหม่ อย่ายอมแพ้ ข้อยี่สิบ เรียนรู้จากความสำเร็จของผู้อื่น แต่ให้ความผิดพลาดของพวกเขาสอนให้คุณรู้จักภูมิปัญญา ข้อยี่สิบเอ็ด หมกมุ่นอยู่กับการเติบโตของคุณ มันคือการลงทุนที่ดีที่สุดที่คุณสามารถทำได้ ข้อยี่สิบสอง จดจ่อกับการพัฒนาตนเอง ไม่ใช่พิสูจน์ตนเองให้คนอื่นเห็น ก้าวต่อไป เครดิตจากเพจคำคมชีวิต